สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับ ช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ Truck Gun Club จะพามาพบกับ FRR สองร้อยสิบ แรงม้า เทาแลมโบครับ สีที่กำลังนิยมและก็ฮิตกันในตอนนี้เลยนะครับ มาดูเนื้อสีกันครับ โอ้โห ไม่ใช่เทาเฉยๆด้วยนะครับ ทางลูกค้าเนี่ยสั่งเกล็ดเพชรด้วยนะครับ เป็นเทาแลมโบเกล็ดเพชรตัดสแตนเลสหรือโครเมียมทั้งคันนะครับ โอ้โห หรูหรา มีระดับมากครับ เรามาดูตัวถังกันเลยน่าสนใจมากครับ เริ่มจากบันไดปีนเลยฮะ ตัวนี้สแตนเลส ตะกร้าผ้าใบนะครับ โอ้โห แล้วก็ครอบสแตนเลสบางตรงนะครับ ชายล่าง แล้วก็ยังจะมีตัวกันมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นสแตนเลสไล่ยาวตลอดแนวกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ ยังมาสะดุดตากับบังโคลนครับ บังโคลนล้อหลัง อันนี้ก็สแตนเลสทั้งซุ้มเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ลูกค้ารักรถมากครับ คือสั่งชุดอย่างนี้ เรียกว่าจะเป็นชุดใหญ่ก็ได้นะครับ แต่งให้มันหรู มีระดับไปเลยนะครับ ล้อก็ชุบไปด้วย กันผ้าใบนะครับ แบบกันผ้าใบไล่ขึ้นไปข้างบนครับ ตัดสแตนเลสข้างบนอีก โอ้โห เอาไว้เป็นไอเดียครับ เรียกว่าสนิมไม่ต้องมากล้ำกลายกันเลย มาดูด้านท้ายกันครับ แน่นอนครับ ไฟ แอล อี ดี ครับ ชุดท้ายสแตนเลสเงาวับ เหล็กรางรถไฟสามตัวนะครับ รับท้าย โอ้โห ใส่ใจรายละเอียดมากครับ วางพาดกับเหล็กตัวนี้นะฮะ รางรถไฟ โอ้โห สีสวยจริงๆครับ เทาแลมโบครับ เกล็ดเพชรมีด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เห็นหน้ารถกันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับบังโคลน ผมว่าประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับ นะฮะ ยาวหน่อยแล้วก็ ใส่โซ่โยงนะครับ สวยครับตัวนี้แบบมีระดับมาก ไม่ต้องทำยื่นด้านข้างออกมาเลยนะครับเนี่ย ถูกกฎหมายด้วยครับแล้วก็ ช่วยลดคันหลังได้ดีเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบทับทิมนะฮะไล่ยาวตลอดแนว เนี่ยฮะ แค่นี้ก็ดูเรียบหรูแล้วฮะ มีระดับมาก แต่งรถผู้ดีมากครับลูกค้า <laughs> โอ้โหสุดยอด สวยงามครับ นี่ ตัวนี้บังโคลนหน้านะครับก็ประกบเลสเหมือนกันนะฮะเลสไม่ใช่เลสเรียบๆนะมีมีลวดลายด้วย นี่ก็แนะนำครับทำให้เสริมความแข็งแรงนะครับแล้วก็ชายบังโคลนชายซุ้ม นะฮะรวมถึง ขอบข้างประตูนะฮะ หรูเลย นี่มาดูด้านหน้ากันเต็มๆสักครั้งฮะ หล่อๆกันเลยชัดๆนะครับ ยื่นย้ำกันชนต้องมาครับ เข้ากับหน้ากระจังโครเมียมนะครับ โอ้โหสวยสวย ก้าน กระจกก็ ชุบโครเมียมไปเลยนะครับนี่ ครบครบนะครับ แต่งแบบ ให้ดูเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับเรียกว่า สวยหรูมีระดับกันเลยครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับ รวม ที่เห็นเลยนะครับก็ประมาณล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ ทั้งคันเนี่ยณ ณเวลานี้นะครับ ขณะที่เราทำคลิปกันอยู่ สวยงามครับ หากมีข้อสงสัยเรื่องของเงื่อนไขการผ่อนชำระการดาวน์นะครับก็สามารถ สอบถามกันเข้ามาใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมติดตามอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง Truck Gun Club ด้วยครับอันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ